โย่สวัสดีเหล่านักเดินทางทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ในวันนี้ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะที่เราได้สุ่มน้อง hutao ไว้ หกร้อย กว่าโล แล้วตัวสุดท้ายได้มาเป็นน้องชีชีนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมารับน้อง hutao C6 กลับบ้านนะครับ ก่อนที่ตู้น้อง hutao จะ หมดเวลานะ ก็เหลืออีกแค่ สาม วันเอง หลังจากที่หลุด rate น้อง hutao รอบที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ไปเก็บ Primogem มาเพิ่มนิดหน่อยนะปราบแลกมาเลย ยี่สิบห้า โลนะครับ ครั้งที่แล้วเราสุ่มได้น้องฉีฉีไว้โลที่ โอเค สามสิบเก้า นะครับ มาดูซิในวันนี้น้อง hutao C6 จะออกมาหาผมง่ายหรือเปล่า มาทำใจให้สบาย แล้วก็สุ่มไปโลที่ สี่สิบเก้า นะครับ ยังม่วงอยู่ โลที่ สี่สิบเก้า อ่ะ ขอข้ามเลยแล้วกันนะครับ มาโลที่ ห้าสิบเก้า นะ ออกเถอะน้อง hutao ไหนๆก็มีการันตีแล้ว โอ้ยังไม่ออก โอเค น้อง hutao จะออกไหม อีกสิบโลสุดท้าย อันนี้น่าจะเป็นโลที่ หกสิบเก้า มั้งครับ ไป ยังไม่ออก โอ้โห น้อง hutao ยังไม่ออกมาหาผมนะครับ ผมว่าต้องไปเก็บมาเพิ่มอีกสักหน่อยละ ขอเวลาแป๊บ โอเค เมื่อกี้ผมไปเก็บที่อบิดมานะ ก็ได้มาอีกสองโล โลที่เจ็ดสิบ ออกเถอะน้อง hutao อืม ไลวีแวว ถ้าอีกโลนึงไม่ออกผมก็ต้องขอตัวไปเก็บอีกสักประมาณ เอ่อ ห้าถึงสิบโลนะครับ ค่อยมาสุ่มอีกรอบ ไป ยังไม่ออกนะ อืม ตัวสุดท้ายนี่ออกยากจริงๆเลย โอเค เดี๋ยวมาสุ่มโลธรรมดาก่อนก็ได้ เจ็ดโล เกลือ โอ้ ม่วง ได้อะไรเอ่ย อุ้ย ได้อัมเบอร์ น้องอัมเบอร์ โผล่มายังไงจ๊ะ หมดแล้ว โอเค ถ้างั้นผมขอตัวไปเก็บเพิ่มอีกสักประมาณ ห้าถึงสิบ โลก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตอนสุ่มเลยแล้วกัน โอเค มา ผมก็ไปนั่งเก็บมาแล้วนะครับ สิบ โล ก็นานเอาเรื่องเลยเหมือนกัน มา ดูซิ สิบ โลนี้จะออกหรือเปล่า แต่ผมว่ามาถึงขนาดนี้ต้องออกแล้วนะเนี่ย น้อง hutao C6 ของผม ไป ฮะ เดี๋ยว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 อืม ผมว่ามันแปลกๆว่ะ เอาอีกแล้วเหรอ กลุ่มดาวสุดท้าย แปดสิบเอ็ด โลนะครับทุกคน กลุ่มดาวสุดท้ายมันเล่นผมอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาสุ่มเกลืออีกสองโลหน่อย อืม โอเค ตู้ถาวรก็เกลือไม่แพ้กันนะ งั้นเดี๋ยวผมไปเก็บเพิ่มแป๊บ โอเค มา ผมว่าโลนี้ออก ผมว่าโลนี้แหละออก ออกเถอะ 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 น้อง hutao จะ C6 อยู่แล้ว มีการันตีด้วย เฮ้ย ออกจริงๆ โลที่แปดสิบสอง โอ้ย ในที่สุดก็ได้น้อง hutao C6 สักที เล่นเอาเหนื่อยเลยนะครับ แต่จะว่าไปแล้วรอบนี้มันก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ย รู้ว่ามีการันตีนี่เอาใหญ่เลยนะ ก็ C6 นะครับ กลุ่มดาวสุดท้ายหมดไป แปดสิบสอง โร แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ C6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มา เรามาอัพน้อง hutao กันดีกว่า
ヒルチャールのお兄さんが病気になった。ヒルチャールのお兄さんが看病して。
โอเค ก็ตั้งแต่ที่ผมได้มาผมก็ยังไม่ได้อัพน้อง hutao เลยนะครับ เพราะว่าผมรอให้ได้ C6 ค่อยอัพทีเดียวดีกว่า มา
ん？
โอเค เรียบร้อย ต่อมามาใส่ artifact ให้น้องกันดีกว่า ที่ผมเตรียมไว้ก็จะเป็นเซตสี crimson นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ต่อมาก็เป็นกลุ่มดาวนะครับ ทีหนึ่ง ทีสอง ทีสาม ทีสี่ ทีห้า แล้วก็ C6 เรียบร้อย น้อง hutao ของผม C6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มา อัพพรสวรรค์กันดีกว่า ป้าบ เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ น้อง hutao C6 ของผม เก้าสิบทับเก้าสิบ อาวุธก็ เก้าสิบ อาร์ติแฟกต์ก็ครบ กลุ่มดาวก็ C6 พรสวรรค์ก็ตัน สมกับที่รอมาเป็นปีจริงๆเลย มาดู stack กันหน่อยดีกว่านะ
ん
ก็จะเป็น หกสิบสามจุดเจ็ด นะครับ อัตราคิแล้วก็แรงคิ
ビョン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 。
สองร้อยห้าสิบ ก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน
さよなら。
artifact สักเล็กน้อยนะครับ ถ้าจะให้มันสวยกว่านี้ ชำนาญธาตุก็แค่ สี่สิบสอง เอง ก็ต้องไปหาชำนาญธาตุเพิ่ม อาจจะเพิ่มอัตราคิหรือเลือดนิดๆหน่อยๆนะครับ
ヒルチャールの。
お兄さん。
โอเค สรุปแล้วนะครับ ผมหมดกับน้อง hutao C6 ไปทั้งสิ้น ห้าร้อยเก้าสิบเก้าโลนะครับ
アルチャールのお兄さんが病気 になった。
แล้วก็หมดไปกับ Staff of Homa อีกเจ็ดสิบ โล ก็รวมกันเป็น หกร้อยหกสิบเก้า โลนะครับ ที่สุ่มไปทั้งหมด
ん？
สิ่งที่ได้มาก็เป็นน้อง hutao C6 บวก Staff of Homa ขัดหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ โอ้ เพื่อในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย